เทคนิคการแต่งผลครั้งแรกของพี่หนุ่ยนี่แต่งออกกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งต้น และมีเทคนิคการเลือกแต่งยังไง เดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยครับ
ก็ขั้นแรกก่อนก็ต้นนี้ดอกบานก็น่าจะตอนนี้อายุของลูก ได้ประมาณ30 วันครับเราก็จะเริ่มไล่แต่งคือตอนครั้งแรกเนี่ยที่เราแต่งเรา จะไล่แต่งแค่ลูกเบี้ยวๆออกก่อนแต่ส่วนตำแหน่งเราจะมาไล่ตอนลูกเท่าไข่อีกทีนึงครับ
ครั้งแรกเราจะแต่งออกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ จากที่เราคาดหวังจะไว้ของทั้งต้น
ก็ต้องประมาณ 50% นะครับ
อย่างน้อยใช่ไหมอย่างน้อย 50% ก็คือไล่เบี้ยวไล่ลูกที่แพ้ชัดเจนแล้วก็เอารุ่นที่เสมอกันไว้เพื่อจะได้แย่งอาหารแข่งขันกันได้
ใช่ครับ ใช่ลูก ใช่ครับ ใช่ครับเอาให้มันใกล้เคียงกัน
ถ้าคือเล็กมากแล้วก็ออก
ครับ
ใหญ่เกินไปก็ออกใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ใหญ่เกินไปก็ไม่เป็นไรนะครับ นอกจากมันเล็กเล็กเกิน เนี่ยเราก็ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็สามารถเอาไว้ทุกคู่กันได้แล้วเราค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่ง ครับเลือกทรงทีหนึ่ง แล้วก็ กิ่งนี้เราไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเท่าไข่แล้วเรามาไล่อีกทีหนึ่ง
ก็เท่ากับว่าการนี้จะเป็นรอบแรกรอบที่สองพี่หนุ่ยจะแต่งตอนไหนครับ
ครับ เท่าไข่ครับเท่าไข่ไก่เราก็จะไล่อีกรอบหนึ่งครับเนื่องจากเป็นทุเรียนสาวเราจะเอาลงเร็วมากไม่ได้แต่ถ้าเป็นทุเรียนอายุ
ไข่ไก่
ประมาณ10 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยจะเหลือน้อยกว่านี้ครับแต่นี่เป็นทุเรียนสาวแล้วก็ค่าอย่างเงี้ยดอกมันพออยู่แล้วลูกพอแล้วเราก็ไม่ต้องนั่นแล้วเราออกได้เลยครับพวกเนี้ย ไม่ต้องเอาไว้นะ
ทำไมต้องเอาออกครับไม่เอาไว้หลายๆรุ่น
ก็มันพอต้นแล้วเราไม่จำเป็นต้องเอาไว้หลายรุ่นนะครับเอาไว้รุ่นเดียวก็พอครับ การจัดการง่ายตำแหน่งเนี่ยค่าเนี่ยอย่างแค่กิ่งเนี่ยเราก็จะไว้แค่ตำแหน่งนี้ถึงตรงนี้พอครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกดูลูกที่สวยอีกทีหนึ่งตอนช่วงไข่ ครับ เอาไว้ประมาณนี้ก่อน
ปีนี้หลายสวนมีปัญหาเรื่องหนามจีบมาดูที่แปลงแล้วถือว่ามีปัญหาบ้างแต่ถือว่าน้อยมีวิธีการจัดการพ่นยาอย่างไรครับจนถึงระยะนี้ครับ
ก็เราก็จะฉีดยากันพิษไฟครับ เป็น เราก็เลือกยาที่สามารถฆ่าพิษไฟได้โดยตรงแล้วก็ เราจะฉีดก่อนดอกบานรอบหนึ่งแล้วก็หลังจากดอกบานแล้วรอบหนึ่งครับ แล้วก็หลังจากแล้วเราเขย่าหมวก เอาหมวกออกแล้วเราก็ฉีดอีกรอบหนึ่งครับ
มันมีเทคนิคการฉีดไหมครับเช่นการวิธีการฉีดที่ต้องฉีดละเอียดอย่างเช่นฉีดเฉพาะดอกหรือฉีดใบด้วยหรือว่า
เราต้องฉีดเฉพาะดอกครับเน้นฉีดเฉพาะดอกปรับให้เป็นฝอยฉีดเฉพาะดอกฉีดให้ทั่วครับมันก็จะช่วยในการ
ที่ฉีดยังไง
กันหนามจีบได้เพลี้ยไฟเข้าทำลาย
การผสมยาเนี่ยแต่ละรอบ ที่ฉีดไป2รอบเนี่ยใช้กลุ่มยาอย่างน้อยกี่กลุ่มยาครับ
ก็จะใช้2กลุ่ม ครับ ก็มีน็อกกะ ยาดูดซึมครับ ช่วยกัน